ครับกิติเตชะพึ่งผลครับ เอ่ออยู่ที่บริษัทโลตัสคอนกรีตครับ เอ่อธุรกิจของเราก็เริ่มมาจากการขอเป็นตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามสิบหก ช่วงที่ปูนซีเมนต์ในบ้านเราขาดนะฮะแล้วก็เป็นร้านค้าเล็กๆจากเติบโตจากการ ค้าขายและธุรกิจก่อสร้าง จากการเป็นตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์มาประมาณ ยี่สิบ ปี ครับ ยี่สิบ กว่าปีแล้วก็เริ่มเริ่มมาเล็งเห็นการ เล็งเห็นศักยภาพของจังหวัดกาญจนบุรีและของประเทศไทยเราที่จะเป็นประตูสู่ เอ อี ซี นะฮะก็เลยเลยหันมาทำ ธุรกิจคอนกรีตผสมเสร็จครับ ก็เป้าหมายของเรา นะฮะก็คิดว่าเราเนี่ยจะเติบโตไปพร้อมกับการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศครับในระยะยาวต่อๆไป ก็ท่านใดที่จะสั่งซื้อ คอนกรีตนะครับสามารถสั่งซื้อได้จากร้านค้าวัสดุก่อสร้างทั่วไปในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับหรือว่าสั่งที่โลตัสคอนกรีตโดยตรงก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก แปด แปด ห้า ห้า หก ครับ ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องการใช้คอนกรีตการคำนวณพื้นที่หรือสเปคคอนกรีต ก็สามารถติดต่อเราได้ครับ มาตรฐานในการ บริการของโลตัสคอนกรีตเรานะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสั่ง กับทางโลตัสคอนกรีตเราเนี่ยนะฮะถ้าโทรเข้ามาเนี่ยเราจะมีพนักงานไปตรวจสอบหน้างานก่อนนะครับว่า หน้างานเป็นยังไงนะครับแล้วก็ จะใช้คอนกรีตประเภทไหน กำลังยังไงนะฮะหรือถ้าเกิดหน้างานที่เราลูกค้าเคยสั่งแล้วนะครับเราก็จะ มี คิว ซี ไปตรวจสอบคุณภาพ หน้างานให้มีการเก็บตัวอย่างลูกปูนเพื่อเอาไว้ test กำลังเพราะว่าที่ โลตัสคอนกรีตเองเนี่ยเราจะมีเครื่อง test นะครับเครื่อง test กำลังอัดของคอนกรีตอยู่ที่ที่แพลนปูนเราซึ่งเป็นมาตรฐานมอกนะครับเรื่องมาตรฐานในการผลิตนะครับเรา ใช้เครื่องจักร ควบคุมโดยคอมพิวเตอร์นะฮะทุกขั้นตอน แล้วก็ วัตถุดิบที่เราใช้เนี่ยเราใช้ปูนซีเมนต์ประเภทหนึ่งจากบริษัทปูนซีเมนต์เอเชียจำกัดมหาชนนะครับ แล้วก็หินหินเราใช้จากแหล่ง ผลิตในจังหวัดกาญจนบุรีและสุพรรณบุรีครับแล้วก็ขั้นตอนในการที่จะเอาหินเข้ามาใช้ในโรงงานเนี่ยเราได้ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับก่อนที่จะเอาขึ้นมาผลิตทรายก็เลือกจากแหล่งที่ สะอาดของจังหวัดกาญจนบุรีครับผมสำหรับเรื่อง การจัดส่งนะครับทางโลตัสคอนกรีตเราเนี่ยจะเน้น เรื่องความตรงต่อเวลานะครับโดยเราจะมีระบบ จี พี เอส ติดตามรถยนต์นะครับ ครับด้วยศักยภาพของโลตัสคอนกรีตจำนวนบุคลากรจำนวนรถ เราพร้อมตอบสนองความต้องการของผู้ใช้คอนกรีตในจังหวัดกาญจนบุรีครับ และท่านสามารถติดต่อสั่งซื้อคอนกรีตได้ที่ร้านค้าวัสดุก่อสร้างทั่วไปหรือที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก แปด แปด ห้า ห้า หก ครับ